สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะลูกนะในการเรียนวิชาภาษาไทยสำหรับน้องป หนึ่งเนาะก่อนอื่นเลยนะคะครูออยชี้แจงกับเด็กๆก่อนเลยละกันเนาะว่าทั้งสัปดาห์นี้นะคะเราจะทำการทบทวนในเรื่องของสระในภาษาไทยต่อนะลูกเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการทบทวนมาบ้างแล้วและการทบทวนส่วนใหญ่นะคะครูออยจะพูดหลักการที่เราเรียนมาเนาะแล้วก็ให้เด็กๆได้ดูใบงานจากนั้นอธิบายใบงานแล้วก็เป็นหน้าที่ของเด็กๆที่ต้องไปทำใบงานเองซึ่งนอกจากที่เด็กๆนะคะจะได้เรียนมาแล้วได้หลักการได้ทำแบบฝึกหัดเราทบทวนอีกครั้งแต่ใบงานนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปในเรื่องของแต่ละสระนะคะทางที่ดีการทำใบงานเด็กๆนะลูก เขียนนะคะนอกจากเขียนแล้วเด็กๆต้องอะไรลูกต้องฝึกอ่านเนาะถึงแม้ว่าใบงานใบไหนครูออยไม่ได้ให้เด็กๆอัดคลิปอ่านแต่เด็กๆก็ต้องฝึกอ่านนะคะเพราะว่ายิ่งเราอ่านมากเนาะเราก็จะอ่านเก่งและถ้าใครที่ยังอ่านไม่คล่องเด็กๆต้องทำอะไรก่อนลูกต้องรู้จักสะกดคำและก่อนที่จะมาสะกดคำเด็กๆต้องรู้ก่อนว่าถ้าเป็นพยัญชนะกอไก่จนถึงฮอนกฮูกแต่ละตัวนั้นออกเสียงอย่างไรแล้วก็ถ้าเป็นสระในภาษาไทยแต่ละตัวรูปสระเป็นแบบไหนเสียงสระและการเขียนต้องไว้ตรงไหนซึ่งใบสระในภาษาไทยนะคะครูออยแจกให้เด็กๆไปแล้วใช่ไหมลูกแจกไปตั้งแต่ครั้งก่อนๆใช่ไหมโดยครูออยเขียนด้านบนว่า ไม่ต้องส่งคืนเอาไว้ให้เด็กๆทบทวนนะลูกนะใครลืมก็ไปทบทวนตรงนั้นเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของสระอะไรเด็กๆไปดูใบงานกันเลยค่ะซึ่งจะเห็นว่าในรายวิชาภาษาไทยเนาะครูออยจะเย็บให้เด็กๆเป็นชุดเลยนะคะแล้วเด็กๆนะถ้าใครแกะสเตปเปิลหรือลูกแม็กออกเนี่ยเด็กๆจะต้องเช็คให้ดีว่าวันไหนเรียนอะไรนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้แกะออกก็คือเรียนวันละแผ่นโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำการทบทวนในเรื่องของสระแอสระแอก็คือสระเอที่เขียนติดกันสองตัวใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราเขียนสระแอ แล้วมีตัวสะกดหรือมีพยัญชนะต้นต่างๆเนี่ยสระแอต้องเขียนไว้ที่ไหนลูกไว้ด้านหน้าเท่านั้นนะห้ามเขียนสระแอไว้หลังพยัญชนะต้นถึงแม้ว่าเราจะสะกดแล้วพยัญชนะต้นมาก่อนสระก็ตามแต่การเขียนสระแอต้องเขียนไว้ที่ไหนลูกต้องเขียนไว้ข้างหน้าเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นคำว่าแมว เวลาเราสะกดมอแอวอแมวมอม้าเป็นพยัญชนะต้นแล้วตามด้วยสระแอส่วนตัวสะกดคือวอแหวนแต่เวลาเราเขียนนะคะวอแหวน อยู่ด้านหลังเพราะเป็นตัวสะกดแต่เวลาเราเขียนนะคะสระแอต้องมาเขียนก่อนมอม้าเพราะตามหลักแล้วสระแอเขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะต้นนะลูกเนาะบางคนยังคงเขียนพยัญชนะต้นก่อนสระแอเพราะฉะนั้นเด็กๆไปแก้ไขแล้วก็ทำดีๆนะลูกเนาะวันนี้นะคะใบงานที่ครูออยให้เด็กๆไปเด็กๆอย่าลืมส่วนสำคัญเลยคือการเขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนชั้นป หนึ่ง แล้วก็เขียนเลขที่ของตัวเองโดยการเขียนตัวเลขถ้าเป็นรายวิชาภาษาไทยฝากเด็กๆด้วยนะลูกนะหลายคนยังเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกถ้าเป็นเลขไทยโอ้ยโทษลูกถ้าเป็นภาษาไทยเด็กๆต้องเขียนด้วยตัวเลขไทยนะคะเนาะตรงนี้ครูออยฝากด้วยโดยวันนี้นะคะให้เด็กๆเลือกคำที่ประสมด้วยสระแอจากที่กำหนดให้กำหนดอยู่ในกรอบสีฟ้านะลูกเอามาเติมให้ตรงกับรูปภาพโดยเติมใต้ภาพจะเห็นว่าครูออยมีคำมาให้เด็กๆทั้งหมดกี่คำเอ่ย ทั้งหมดกี่คำลูกทั้งหมดเก้าคำเด็กๆดูรูปภาพแล้วนำคำในกรอบสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยมาเติมใต้ภาพให้ถูกต้องบางคนดูรูปภาพตอบได้หมดเลยว่าภาพนี้คืออะไรแต่พอให้เลือกคำมาเติมเลือกไม่ถูกเพราะว่าเด็กๆอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้และไม่รู้ว่าจะอ่านว่าอะไรสำหรับคำนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรู้จักพยัญชนะรู้เสียงพยัญชนะรู้สระรู้เสียงสระแล้วก็ฝึกอ่านสะกดคำบ่อยๆนะลูกนะเช่นคำแรก อ่านว่าแมวไหนใครอ่านคำนี้ได้โดยที่ไม่ต้องรอครูออยพาอ่านใครอ่านได้เด็กๆยกมือสิลูกเก่งมากนะคะมอเอวอแมวถัดมาคำนี้อ่านว่าตุ๊กแกนะลูกแตงโม แว่นตา แมงมุม แตงกวา แปรงฟัน แยม งอแง เพราะฉะนั้นนำคำเหล่านี้มาเติมใต้รูปภาพนะคะ ฝากเด็กๆไปทำให้เรียบร้อย ใครที่ทำเสร็จแล้วฝึกอ่านสะกดคำนะลูก คำที่อยู่ในกรอบสีฟ้าหรือสีน้ำเงินด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูประหว่างที่ทำใบงาน หรือจะถ่ายรูปคู่กับใบงานที่ทำเสร็จแล้ว ถ่ายให้เห็นหน้าตัวเองนะลูกนะ โอเคไหม แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เราจะทำการทบทวนสระอะไรเด็กๆติดตามด้วยนะลูก ทบทวนบ่อยๆนะคะ จะได้ทำได้จะได้เก่งเนาะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ สำหรับวันนี้ครูออยขอลาไปก่อนลูก สวัสดีค่ะ